สวยมากเลยลูก สวย สวย ผีเสื้อสวยโอ้โหนานาพันธุ์อ่ะสวยมากเลย ผีเสื้อหลายสี โอ้ยตัวนี้ก็สวย นะคะ สวยมากเลย สวย นี่ลายดำขาว ผีเสื้อสวยจัง นี่ ผีเสื้อสีสวยๆมากเลยค่ะ ดูสิ หายาก สีสวยมากเลยหนู บินเล่นเหรอรักกันนะดิ ใช่ป่ะ เรารักกัน คู่กันดำกับเหลือง ดำกับเหลืองคู่กัน ผีเสื้อสวยๆ ผีเสื้อ หนูสวยมากเลย เฮ้ย นี่เขาจะแบบจีบกัน ผีเสื้อจีบกันค่ะเฮ้ยเดี๋ยวดูมันอาจจะผสมพันธุ์กันก็ได้นะ สวยมากเลยอ่ะ เห็นไหมคะ โอ้ยบินไล่จับกัน คู่รักคู่รัก จีบกันอยู่ผีเสื้อจีบกัน ผีเสื้อน่ารักจังเลยลูกคลองมะเดื่อค่ะคลอง3 2 ครึ่งนะคะ ผีเสื้อนานาพันธุ์หลายสีสวยมากเลย พฤติกรรมผีเสื้อเขาจีบกัน จีบกัน เฮ้ย อยู่นิ่งๆให้พี่ถ่ายนะ สวยมากเลยค่ะผีเสื้อหยุดให้ถ่าย น่ารักจริงๆเลย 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 เห็นชัดๆกันนะคะ สีเขาสวยมากเลยที่ปีก ธรรมชาติมากๆ สวยมากเลยลูก โพสให้พี่ถ่ายรูปนะ พี่ถ่ายวิดีโอไปลง YouTube ให้คนดูนะคะ สวยมากเลยลูก บ๊ายบาย ผีเสื้อคลองมะเดื่อ เย้ ไปแล้ว ไปแล้ว ขอบคุณมากนะ